อันนี้ก็เป็นของฝาก FC ครับ คือยาสมุนไพรนะครับ ก็ว่าจะมาฝาก ควาน แต่ว่าควานไม่อยู่นะครับเลยมาฝากพี่เดี่ยวแทนแรกกันนะครับพี่เดี่ยวใจดี
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม นี่ครับเอาไปตรงไหนไปพี่เด้อเดี๋ยวจะกินหมดดิ นี่ต้มไปต้มด้วย
ใส่กระตุ่มเลยป่ะ
เนี่ย จะมีผู้ช่วยหมอนะครับผม ควานเดี่ยวเลี้ยงน้อง กินนะ
มันกินไม่กิน
ครับมา ดูอาการของพลายคำน้อยนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง
น้ำตาไหล
นี่ก็น้ำตาก็ไหลนะครับ ใครจะโดนลมบ่ ลมมันแรงนี่
ลม กลางคืนลมแรง
นี่ ตอนกลางคืนลมแรงนะครับผมน้ำตาไหล แล้วก็อาการก็ยังทรงตัวอยู่เนาะ
ดีขึ้นอยู่เรื่อยๆนะ
ดีขึ้นบ่
ดีขึ้น
ดูขายังบวมอยู่ครับ
บวมอยู่
สองขาหน้ายังบวมอยู่เลย มองเห็นชัดเจนนะครับความบวม ช้างที่รูปร่างสวยดีนะสวยสวยหน้าหน่อยสวยดี ก็ดูจากอาการแล้วก็เท้ายังบวมขายังบวมแล้วก็น้ำตาก็ไหลครับดูอาการก็ ทรงตัวนะครับ ครับผม ก็ยังใช้ เคน
เป็นพยุงช่วยอยู่
ใช้เคนช่วยพยุงนะครับ พยุง แต่พ่อไหวก็จะมา อัปเดตให้ดูเรื่อยครับดูอาการให้เรื่อยทุกวันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับ พลายคำน้อยของเรานะครับ เอาเขาใส่น้ำเกลือไหม
ใส่เมื่อวานนะ6 กระปุก
นี่เมื่อวานใส่น้ำเกลือนะครับน้ำเกลือ6 กระปุกนะครับจาก
ก็ ดีขึ้น
ไอ้นี่ จากไอ้ผู้ช่วยหมอนะครับผม6 กระปุก
6 กระปุก
ที่เราจะหายไหม
โอกาสหายก็มีอยู่
โอกาสหายก็มีนะครับ
พาเดินเล่น
พัดเดินเล่นนี่
เดินเล่นในทีมเลื่อนไปเลื่อนมาได้อยู่
โอ้
ออกกำลังกาย
เคนเลื่อนได้นี่
ได้ พาเดินเล่นเช้าเย็นเช้าเย็น
ต้องช่วยกันนี่อย่างเงี้ยนะครับ พอดีเขาจะให้ทำกายภาพบำบัดนะครับหนึ่งเขาจะมีเคน นี้ก็ช่วยพยุง
ให้เดินออกกำลังกาย
ให้พลายคำน้อยได้เดินออกกำลังกายนะครับ เดินออกกำลังกาย เครื่องมือทันสมัยมากครับโรงพยาบาลช้างของเรานะครับ มีหมอคอยดูแลหมอไปทางไหน
หมอเขาไปธุระ
นี่หมอไปธุระนะครับ
ดูแลผมก่อนผมช่วยเขาก่อน
ช่วยกันนะครับ เอ๊ะแม่นรถนู่นไหนใช่ไหม
ไปสุรินทร์
อ๋อ
ไม่มีทาง
ครับงานช้างไม่ได้ไปครับแต่ว่าก็มาให้กำลังใจพายคำน้อยนะครับ เพราะว่า ช้างที่อยู่ใน นะครับในโครงการแล้วนะครับโครงการพุทธอาณาจักรใช่ไหม เอามาดูฝั่งนี้นะครับคุณ ลูกเป็นมือกล้องนะครับ ช่วยกันทำมาหากินนะครับ โอ้แต่ถ้าว่าเดินได้ มันจุดหนึ่งสักวันละ 3-4 รอบอย่างนี้เรา เดินเท้าอยู่นะครับทำกายภาพบำบัดนะครับ ดูหางดูอะไรก็ดีนะครับดูขี้ครับผม
เรียนดีใช้ได้
ดู มูลของเขานะครับมูลเขาละเอียดดีนะครับผมไม่มีสึกหรอเพียงแต่ว่าเส้นเอ็น
ทำเนี้ยตึงอยู่
ของพลายคำน้อยกล้ามเนื้อยังยึดอยู่นะครับยังตึงอยู่ ยังไม่คลายนะครับยังไม่แข็งแรงนะครับ ต้องใช้กายภาพบำบัดช่วย ด้วยนะครับ แล้วก็ กินยาด้วยช่วยด้วยนะครับ เอ้าโซไม่ถอดนี่
ไม่ได้ถอนไม่ได้ถอน มาดูครับผม หัวเตี้ยไว้เหรอ หัวเตี้ยไว้
มาดูนี่ครับผมก็ต้องล่ามไว้ก่อนนะครับ
สูงมากเลยครับ
โอ้เห็นขึ้นมาแต่มา อ๋อ โอ้ โอ้
นี่คือพายคำน้อยนะครับ ลมแรงก็น้ำตาก็ไหลนะครับก็ยังไม่ปกตินะครับ อาการก็ทรงๆตัวอยู่ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพราะควานช้างเราจะไม่ทิ้งกันนะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เดี๋ยว นี่พ่อไหวที่พ่อไหวทำนะครับนี่ยังอยู่เลยครับ นี่มูลช้างเขาชอบมาแกะมาอะไรนี่ครับผม ก็ต้องเอามูลช้างเอาไว้ กันไว้นะครับ
อืม
ใครกินมะขามนี่ เอามาดูเลยครับผมมองเห็นมะขามเมื่อกี้ครับ อ๋อนี่มะขามนะครับ นี่เป็นมะขาม เขาเรียกมะขามยังไง มะขามเปียกนี่คือเป็นมะขามเปียกนะครับ
เกลือ
กับเกลือนะครับนี่
เดี๋ยวกระตุ้นให้กินน้ำได้ดี
เห็นแล้วน้ำลายสอนะครับ
อืม
เอาไว้ทำไมนี่
เอาให้ท่านกิน
หมายถึงช่วยยังไง
ช่วยให้กินน้ำได้ดีขึ้น
อ๋อนี่คือเกลือครับเกลือก็มะขามเปลือกครับ
น้ำได้ดีขึ้น
ไว้ให้ช่วยให้ พายคำน้อย กินน้ำได้ดีขึ้นนะครับ ไม่อะไรเองเนี่ย ไม่อะไร
ได้คือดี
ครับ
เอาเงี้ยเอาเลย
มาดูนะครับ
มาเซ็นชื่อนะ
มาเซ็นชื่อด้วยก็เอาหมามาออกกำลังกายด้วยครับเพราะน้องหมามาออกกำลังกายด้วยนะครับ
น้องหมาออกกำลังกายด้วย
ครับผม น้องหมาน่ารักมากเลยครับ ผมไปดูน้องหมาก่อนนะครับกัดไหม ไม่กัดนะครับ น้องหมาเราใจดี
ไปไว้ มาลง
ว่า
ประกาศเหรอ
ตกใจหมด
หมาได้พันธุ์อะไรไม่รู้นะครับแต่ว่าหางไม่ค่อยมีนะครับ
ทำสุรินทร์บอกว่า
พันธุ์สุรินทร์เนาะไม่ค่อยกัดแต่ว่าเห่านะครับ ห่างแล้วครับไม่
ประกาศราชการเนี่ยมึง
อันนี้ครับตกเซ็นชื่อนะ
เออ ทำสุรินทร์
ครับเวลาทำงานเราก็มี นี่ครับมันต้องมาเซ็นชื่ออย่างนี้ครับผม วันนี้พ่อก็ยังไม่ได้เซ็นชื่อเลย เดี๋ยวก็จะเซ็น
ในวันไปใส่มาเซ็นใจ
ในบ้านอยู่บ้านในบ้านจัดของอยู่บ้าน เชื่อเขาแล้วมั้งล่ะ
หมดดุลแล้ว
เนี่ย
มาพากเอาในเวลาเข้าเส้นของมันได้ มึงเด้อมึง มันอยู่ใกล้ๆมันพากันมาเส้น
น้องหมาอยู่นะ
ทางเยอะก็
<coughs>
อยู่มาแล้ว เลยก่อสร้างไว้อยู่
อ๋อดูครับบรรยากาศสูงมาก
ยิงไปแล้ว แล้ว คุณขี่รถกลับไป มันไม่คนเรียนซ้าคนจริง มันเรียนที่เป็นคนที่ทาง สาวคน ดูอะไรแล้ว คนมีเบี้ยนะมันยก เห็นบอ
ครับกูดแมนอยู่
นี่แล้วมันยากอะเดียวแล้ว
<laughs> ครับก็ดูอาการนะครับผม ถ้ากินมะขามได้ก็จะกินน้ำได้เยอะนะครับเพราะว่า มะขามนี่ช่วยในการ ให้ดื่มน้ำได้เยอะเพื่อไปบำรุงร่างกายเซลล์นะครับ การก็ ยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ ก็ทรงๆตัวนะครับ ถ้า ขาบวม ถ้าอาการไม่บวมที่ขาที่อะไรก็จะ <laughs> โอ้
มีเจ้าของ
ไม่มีเจ้าของครับ
สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ
ช้างไม่มีเจ้าของครับ
ก็ดูแล้ว ยัง น่าเป็นห่วงนะครับ ก็จะให้ดูเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศก็หนาวๆนะครับคืนนี้ครับ เมื่อคืนก็หนาว
นี่เราจะเป็นทางอินเดีย
ก็มีที่นั่งที่ให้คน นั่งนะโอ้ยให้หมอยืนตรวจนะครับนี่เลื่อนได้ครับ นี่เป็นลอกนะครับทันสมัยมากนะครับ เป็นล้อเลื่อนนะครับ ดูอาการอย่างสูงสุดนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพลายทองเพชรด้วยนะครับสวัสดีครับ